เดินทางต่อเข้าเมือง
หมอนั่นมันบินไปละสิ
เนี่ย
ใจสิดีใจกว่าได้ขี่ดาวเรืองอีกตั้งเยอะ
เอ้าทำไมขี่ดาว
ไม่เอา เดี๋ยวดาวเรืองพาวิ่งทำไงล่ะ
โอ้
ค่ะนี่พบกับช่องพลายทองนะคะ นี่เจ้าทองกับดาวเรืองกลับบ้านอีกแล้วนะคะ
ก็จะกลับเมืองใช่ไหม ต้องมาทำงานก่อน ไปเอาขึ้น กลับบ้านเพราะว่าค่ำแล้ว เดี๋ยวเดินทางต่อเข้าเมือง
หมอนั่นมันบินไปละสิ
เนี่ย ใจเย็นใจเย็น มาว่ะเอาพี่ทองมา
เอามา
มานะคะ นึกว่าไม่เป้ง ลืม มามา เอาทำไมต้องให้พ่อจับด้วยวันนี้ โอ้พ่อเขาจับเอง โอ้ ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว เราเดินนำหน้าแล้วเราเนี่ย เพราะว่ากลัวไม่ได้ไปตามเราต้องนำหน้าไปก่อน
เราอยากทำตามเกียร์ดังก็วิ่งตามกัน วิ่งรับหน้ารับหลังเลย
บอพยางคู่กันพยังซี่ละพยางคู่กันพต้องไปยังซี่ แมน ยิ้มอะไรกระป๋อม
เราที่มีปัญหาได้เปล่า
ไปทำไมลองมา
เอาพี่ทองจะทำอะไร
เร็วเอา
โอ้พี่ทองรู้งานค่ะเขารู้งาน พอพดไม่รู้เรื่องเลยแน่ โอ้ เตะเอาเปลือกอ้อยจะกิน กินทั้งวันยังไม่พออีก
นี่กระปอมก็มารับพี่ทองกลับบ้านเหมือนเดิมวันนี้ จะกลับโรงเรียนวันนี้บ่นี่
ใช่ค่ะ
กลับตอนไหนค่ำแล้วดิ
ก็นี่ทำอะไรเสร็จกลับ
ทำอะไรมีอะไรให้ทำไหมนี่
ก็พี่ทองเข้าบ้านนี่ไงไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เหรอ โอ้โหแล้วค่ำวันนี้จะไปยังไงนี่ไม่กลัวบ่ขับรถ
ใช่ ทำอะไรมันกำลัง4 โมงเอง
โอ้โหแต่ว่าช่วงนี้มันค่ำเร็วมันค่ำมืดเด้นี่
คิดแล้วแป๊บเดียวก็ถึงเมืองละ
โอ้โหขี่เท่าไหร่นี่ขี่รถไปนี่บิดเท่าไหร่
ไม่รู้
เอาทำไมถึงว่าไม่รู้ เข็มไมล์ขึ้นเท่าไหร่ไม่เคยดูบ่ โอ้ หรือว่าชอบแบบแรงก็ไปแรงอย่างนี้นะ กลัวบ้างไหมนี่ไปนี่ ไม่กลัว อะไรจะขนาดนั้น ไม่กลัวเลย FC ว่างั้นนะครับผม
นะ
ต้องขี่รถ มอไซค์มาเองนะครับแล้วก็กลับเองบางวันบางครั้งก็มารถตู้วันนี้ทำไมถึงเอารถตัวเองมา
ก็ไม่อยากกลับรถตู้
ทำไมรถ
ตู้ชอบมาช้า มาไม่ตรงเวลาด้วย
ก็ธรรมดา
ถึงอาจจะเห็นแล้วก็ขี่เตลิดผ่านไป อีก1 ชั่วโมงก็ค่อยมาจอดอีกที่
ดาวเรืองจะแวะไปบ้านพี่ฟ้าทำไม
ไหน
มานี่แหละบ้านพี่ฟ้าไปทางนี้ดาวเรืองเคยไปแล้ว
เหรอ
เลยอยากไปอีกไปบ้านเราไปบ้านเรา
เนาะกลับบ้านดูท้องป่อง
โอ้ ดู ขนาดพี่ทองกินเหมือนกันแต่พี่ทองไม่ป่องเหมือนดาวเรือง
ท้องเหมือน แบนราบเลย
เนาะ ดูขาพี่ห้าพี่ทองใน FC โอ้โห
มันไม่เข้าหู
ลากยาวมาเลยนะครับ เราก็ลุ้นกันต่อไปนะ FC ว่าพี่ทองกับดาวเรืองจะเป็นอย่างไรกัน เมื่อไหร่จะ สมหวังสักทีเนาะก็รอติดตาม ดาวเรืองเดินดีๆลูกเดินดีๆ
ต้องแยกทองดาวเรืองออกจากนั้นทองชอบหาสาวบ้านอื่นไม่เอาสาวบ้านตัวเอง
ฮะ เดี๋ยวรู้ด้วยนะ รู้มาจากไหนเนี่ย
แล้วก็ดูคลิปเอาเหรอ
<laughs> โอ้ดีใจมากเลยนึกว่าไม่เคยดูนะเนี่ยพ่อคิดว่าไม่เคยดูดิ มาท้องมา คึกซื่อแต่มาทำงาน <laughs> มาทำงานเฮ้ย แล้วอาทิตย์หน้าจะว่างมาไหมนี่
อาทิตย์หน้าไม่ว่าง
ไม่ว่าง อาทิตย์ไหนไม่ว่างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าวันจับฉลากต้องว่างมาจับฉลากให้พ่อดิ เพราะว่าพ่อก็ไม่อยู่
เอา
จะเอาทำไมก็ตัวเองเป็นคนพูดเองว่าตัวเองเป็นคนหมาน ต้องอยากจะมาลองจับดูมันก็ต้องมาสิ จะมาเอาได้ไง
แอะ เป็นกล้วยขาแอะ
ทองมา
หน่อยจะไปได้ยังจะมาชะเง้ออีก
ก็ ตัวเองขี่ก็ต้องบังคับไม่ได้ป่ะเนาะ มีความรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยได้ขี่พี่ทองนี่ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ฮะ ต
ดีใจ
อบดังๆหน่อยให้ทีชื่นใจหน่อย
ดีใจสิดีใจกว่าได้ขี่ดาวเรืองอีกตั้งเยอะ
เอ้าทำไมขี่ดาวเรืองน่าจะดีใจกว่านะเพราะว่าดาวเรือง ขี่สนุกกว่านะตุ๊กมุติมินะ
ไม่เอา เดี๋ยวดาวเรืองพาวิ่งทำไงล่ะ
โอ้ไม่วิ่งหรอกใครบอกว่าดาวเรืองจะพาวิ่ง
ไม่รู้แล้ว
ดาวเรืองไม่ใช่เป็นเด็ก ใจ4x100อย่างนั้น
อย่า
ออกจะเรียบร้อยเนาะดาวเรืองเนาะ ทองมา
ดูจ้ายืนรอแล้วนะ
ไหน
นู่น
โอ้โห
ทำหน้าตาเมื่อกี้จะวิ่งตามอยู่แล้ว
ไป ตอนนี้เราก็เดินมา ถึงบ้านแล้วนะ FC ไปดาวเรืองจะแอบมาทางนี้จะเหยียบหญ้า เอ๊ะ
ส่งดาวเรืองก่อนบอก
ใช่แล้วครับ
ไปพี่ทอง
ตรงดาวเรืองครับผมโอ้โหไปเร็วเลยโอ้โหพี่ทอง ดู โอ้ทำไมไม่รอดาวเรืองน้อยเกาะไหนโอ้ ไอ้มันอยู่ที่คนขี่เด้ไม่ได้อยู่ที่ช้างหรอก
งัว
ดู หน้าตาแล้วโอ้โหบอกว่าวินบ่าวนี่รถ แน่แน่ ตั้ง
อ๋อ
ฮึบฮึบ ฮึบเอา
เอาไม่ลงเหรอ
ไปส่งดาวเรืองก่อน
โอ้มาส่งดาวเรืองไว้บ้านดาวเรืองก่อน เขาจะไปส่งพี่ทองใช่ไหม
ใช่
โอ้เดี๋ยวจะเอาพี่ทองไปไว้บ้าน ไม่ต้องลงหรอก
เจอบ้านไหน
เอาก็ลงบ้านพี่ทองนั่นแหละนะ จะลงที่ไหน โอ้ค่ะหนู
ทองแย่งญาติเดินแล้ว
แพนด้านี่ไม่โยมเลย
เราได้ออกไปเลย
ทุกวันนี้ ไปไหนวิ่งตาม ไล่กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับอีก ออกมา
ไปยัง
ไปพี่ทองเข้าบ้านเร็ว
ไปเข้าบ้านไหมเข้าแล้วลีลาเนี่ยไม่เดินอีกดูอ่ะได้กินเลี้ยง พระอีอาดนี่ นะ
ฮึบไปทางไหนพี่ทองฮึบโอ้โหมาแรง ถอย ไหนที่ตัวเองอยู่ตรงไหนทองเบน เฮ้ย
หันเวลา
เอาก็ไปก่อนเลย เฮ้ย
เออ หัน
ถอย
จะไปอย่างนั้นแล้วมันจะหมุนเอา แล้วก็ทุกครั้งเดินมาก็หันเองเลย อะ โอ้ ใส่กางเกงขาสั้น
โอ้ โหนึกว่าจะตกพี่ทองซะแล้ว
ไปเลยบอก
เอาไม่ใส่ก็ไปหาไปที่อื่นตัว ดูว่า FC ไม่ได้ใส่นานแล้วจะใส่เป็นหรือเปล่าเขาดู ผมว่า ใส่ไม่ได้หรอก
ทำไมจะใส่ไม่ได้ล่ะยกไม่ต้องยกแรง้มันจะเหยียบขาแหม้
โอ โอ โอ้เหยียบเอาขาเลยพี่ทองเหยียบเอาขาเลย อันนี้มันใส่อย่างนั้นไม่ได้หรอกมันจะหลุด
ไปยังไง
ไม่ใส่เหมือนอันนี้แหละ คล้องดีๆเหมือน ดู เอาตัวนี้ใส่เลยนี่นะ
นี่นะ นี่นะ บอก
เออใส่ยังไงก็ใส่ไปเถอะ
โอ้ยทองเอาแต่ขี้ดินลงมาใส่หัวกันเลยอู้ ดูว่าขี้ดินเต็มหัวแล้วเนี่ย
พอ พอไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละมันไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวพ่อไปทำเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ